โอเคก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ได้โอกาสออกหมายมาที่อ่างเก็บน้ำ ดอกกรายนะครับฝั่งนี้จะเป็นบ้านฝรั่งนะครับ แม่น้ำคูซอย5เนาะ ก็หลังจากไม่ได้ ออกมาประมาณ2 เดือนนะครับลุยกับงานอยู่นะวันนี้ มาตั้งแต่ ตอนนั้นมาตั้งแต่น้ำยังไม่ สูงครับตอนนี้น้ำขึ้นเยอะฮะ โอเคเดี๋ยวดูหมายกันผมขี่รถวน จากฝั่งนู้นเลยครับนี่ ด้านบนนู้นจะเป็นถนนนะผมขี่วนมาจาก บ้านฝรั่งนะครับแม่น้ำคูซอย5เข้ามาแล้วก็วนออกมานี่ประมาณ2โค้งก็จะมีทางลงอยู่มุมนี้นะ ลงมานี่เป็นหมายนี้ครับนี่ หมาย น้ำขึ้นขนาดนี้เลยนะ อย่างนี้เอา สายแว่นมาฮะ เดี๋ยวเราจะตีเบ็ดตรงนี้ครับดู มันโล่งๆเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ หมายก็โล่งอยู่ฮะแต่ไม่รู้ข้างล่างจะมีอะไรหรือเปล่าน่าจะคล้ายหลุมนะแถวๆนี้ เดี๋ยวมาลองดูฮะ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่หน้าหมายตรงนี้นะแล้วก็ตีเบ็ดตรงนี้เลย วันนี้เอามา5คันครับ โอเคไป โอเคครับก็เคลียร์หน้าหมายตั้งบาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเราตีไปหน้านี้นะเนี่ย นี่หน้านี้เลยใกล้ๆเนี่ย ตรงนี้ปลาขึ้นดีมากเลยนะระหว่างตั้งบาร์นะเนี่ยมุมนี้ เดี๋ยวลองตีฝั่งนี้ก่อนถ้ายังไม่มีตัวเดี๋ยวลองตีฉีกไปนี่ โอเคเดี๋ยวลองก่อนครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวไปผสมเหยื่อกัน เหยื่อผมก็ ปั่นสำเร็จมาแล้วเห็นไหมนี่ประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็ตั้งบาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันเหยื่อผมก็จะเป็น ชิปขนุนนะครับนี่ปั่นมาเรียบร้อยแล้ว ปั่นแล้วได้ประมาณ4 โลครึ่งนะ โอเคไปผสมเหยื่อครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ลงไปก็เป็นตะเพียนไซส์ 2 นิ้วนะครับ มากวนวัดขึ้นไม่ทันเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นยาวๆครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 โมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันยาวๆประมาณบ่าย 2นะว่าเราจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะสำหรับหมายนี้นะ นี่ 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 นี่เลยตีไกลครับ ไม่ต้องตีไกล โอเค ตอนนี้เราก็มาหาทำร่มอยู่กันก่อนดีกว่า วันนี้เราไม่มีร่มมาเลย นี่ได้ร่มน้อยๆตรงนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาร่มอยู่กันก่อน จังหวะนี้ก็ <laughs> ค่อยว่ากันครับ นี่ครับ นี่ โอ้ ไซส์ 5 นิ้วได้ครับ นี่ครับ ใหญ่กว่า 5 นิ้วนะ โอเคครับ ไม่ได้ตั้งกล้องนะ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไป ไซส์แว้นนะ ไซส์แว้น หลุด มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ไซส์ฝ่ามือ ก็โอเค ก็เมื่อกี้นี้กดไป2ทีวิ่งมาเอาไม่ทันนะครับนู่นตอนผมอยู่มุมนู้นลมนู้น วิ่งไม่ทันเนี่ย ก็เลยเดี๋ยวลองย้ายมาอยู่ข้างหลังเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ตัวต่อไปหรือเปล่านะเมื่อกี้เราได้ไป3หางแล้ว โอเคครับ หมายนี้มีตัวนะแต่อยู่ที่เราจะเอาทันหรือเปล่านะ แต่ตะเพียนก็กวนนะก็ ผมก็ฝังเม็ดลึกเลยนะ ฝังเม็ดปิดไปเลย เอา เหยื่อเราเนี่ยปิดเม็ดไปเลยไม่ให้โผล่เลย มันก็ห่างไปเยอะครับแล้วก็กินปุ๊บก็จะเป็นปลานิล ใช้แว่นเนี่ยครับกินพุ่งกินพุ่งเราเอาไม่ทัน เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับตอนนี้ โอเคตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วไป คันดินซ้ายสุดคันดินซ้ายสุด เด็กแว้นนะเด็กแว้น นี่ชะโดไซส์เนี่ยครับเนี่ยกัดขาดไป2 ทีแล้วเนี่ยโอ้โหดื้อมากเลย สองมาครับ ตักไว้ นะตักขึ้นมา ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ดึงคักดึงแน่เลย สองครับ มาแล้วครับนี่เกือบสองแล้วนะจะเหยียบสองได้ครับนี่ โอ้โห โอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาเที่ยงตรงแล้วเนาะ เมื่อกี้นี้ก็ ฟุกได้ไซส์เกือบ2 โลมาตัวนะครับ โอ้หลังจากที่ตะเพียนกวนเยอะแล้วผมก็ ตอนแรกผมปั้นช่วง2ไม้แรกผมปั้นเหยื่อ อ่อนนะครับทีนี้มันแตกเร็วทีนี้ตะเพียนเลยกินไว ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ก็คือ ปั้นเหยื่อให้แข็งขึ้นนะฮะ ผสมเหยื่อให้แข็งขึ้นแล้วก็ยัดเม็ดลึกๆนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้ห่างไว้ห่างตัวนะครับ ก็ห่างตัวประมาณชั่วโมงกว่านะ แล้วไซส์โลก็มากินเลยครับ ก็โอเค ถือว่าฟลุกครับตัวแรก โอเคครับ ตอนนี้ยังมีเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อไหมว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะ โอเค ไป เงียบครับ ก็มีน้ามาขอลงด้วยสามคันนะ ลงข้างกันนะ เงียบครับหลังเที่ยงมา โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:40 เนาะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเก็บเบ็ดกลับกันดีกว่าครับ ก็ <laughs> ได้ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บเบ็ดกลับครับ โอเค เดี๋ยวไปดูผลงานกันได้ประมาณไหนเนาะ โอเคครับ
เอาก็มาใส่
โอเคครับ ก็ผลงานวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะ นี่ก็มีไซโบ้ตัวนึงนะ ก็ไซแว้นสี่ห้าตัว โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาตัวรอดได้ครับ มีติดไม้ติดมือกลับบ้านนะ ก็สำหรับหมาย ตรงนี้เขาเรียกว่าหมายอะไรผมก็ไม่รู้นะ จะอยู่ตรงเข้ามาทางซอย 5 นะครับ แม่น้ำคูซอย 5 แล้วเลยบ้านฝรั่งมาหนึ่งโค้งจะมีทางลงมานะครับ เป็นทางดินแดงเลย ก็ขี่มาในสุดเลยครับ จะมาเจอหน้านี้พอดี โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาตัวรอดได้ครับ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องบ่าวโยออนทัวร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะไปที่ไหนต่อนี่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ